ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะเรียกได้ว่าสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เมื่อผู้บริหารอย่างบอสโจโยมนินทร์ออกมาโพสต์ประกาศตามหาบุคคลคนนี้ ตามหาทำไมเขาเป็นใคร ขนาดนะคะเฮียหน่อยถึงต้องโผล่คอมเมนต์ทันทีอะเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราทั้งสองคนจะมาอัปเดตให้ฟัง สวัสดีค่ะบ่าวโจ
สวัสดีครับสาวอาย
อ่ายังไงยังไง
เกิดอีหยังคุณ เกิดอีหยังคุณ
อืม
ล่าสุดน่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเราเห็นว่า
ค่ะ
หลังจากที่บอสโจยมนินทร์นะครับ โพสต์ตามหาบุคคลท่านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับเหล่าผู้บริหารวงการหมอลำหลายๆวงนะครับ
อืม
ก็แสดงตัว
อืม
แสดงตัวขึ้นมา
อืม
ถึงขนาด อ้างแบบว่าว่าจองแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ้างสิทธิ์แล้วนู่นนี่นั่นแล้ว
เอ๊ะ อ้างสิทธิ์แล้ว อืม
อืมอ๋อเกิดอะไรขึ้น
อืมอืมอืม
อ่า เกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ให้ทุกคนดูดีกว่า นะคะทุกคนค่ะ
อือฮึ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูเนาะ
อ่ะ เนี่ย เป็นคลิปที่เสียงกรี๊ดดังสนั่น น้องหนุ่ยไหมชื่อน้องหนุ่ยเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจ ซึ่งทางด้านผู้บริหารบอสโจเนาะแชร์เราถึงเห็นนะคะ ก็คือเขาแชร์แบบว่าตามหาเด็กผู้ชายคนนี้
อ่าฮะ
ใครรู้จักบอกทักเฟซมาหาผมหน่อย
อ่า อืม
อ่า แจ้งเกิดหนุ่มน้อยเสียงกรี๊ดดังสนั่นน้องหนุ่ย
อือฮึกับแก๊บ
เออ จาก
วงโปงลางหลานหลวงพ่อคูณ
วงปง อ๋อ
อืมชื่อน้องหนุ่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าโพสต์อันนี้ต้นโพสต์นะครับมาจากทางเพจจวดจ้าดม่วนม่วน
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วบอสโจได้แชร์ออกมาบอกว่าตามหาเด็กผู้ชายคนนี้ใครรู้จักบอกทักเฟซมาหาผมหน่อยบอสโจบอกอย่างนี้ไปดูแล้วหน่วยก้านดีนะหน่วยก้านดีหน้าตาน้องดีดี
ค่ะ ค่ะ มาก รูปร่างก็ด
แล้วก็เต้นเก่งเอว
ี ค่ะ
ดีรูปร่างดีอนาคตไกลแน่นอนนะครับระดับบอสโจเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
มองการไกลแล้วก็มองแบบเห็นอะไรที่มัน ลึกกว่าคนอื่นน่ะ
สายตาแหลมคม
เนาะอ่านขาด
อืม
อ่าสายตาแหลมคมเอออย่างนั้นนะพูดอย่างนั้นแหละสายตาแหลมคมอ่านขาดหมด
อืม ค่ะ
บอสโจออกมาโพสต์แบบนี้มาเลยทีเนี้ย
ค่ะ
ฮีอ่าเฮียหน่อยว่ายังไง
เฮียนายบอกว่าดีมาก
ดี
เออ อยากเจอเหมือนกันเสี่ยว
อยาก เออ
เออ
เฮียหน่อยบอกอย่างนี้เจ๊สี่เจ๊สี่ผู้บริหารสาเกตนครศิลป์
ค่ะ
บอกว่าผัวผัวหน่อยข่อย
อ้าว <laughs>
นั่นเขาบอกว่าระวังโดดบอขอหาผู้อันผู้เย้าเด้อ
ค่ะ
เจสี่บอกว่าย่อมติดว่าสั่นเย้ย
เออ อ้าว <chuckles>
บอสโนตล่ะ
อา บอสโนต
พ่อใหญ่โนตมาตั้งไหน
บอสโนตบอกว่า จองครับ อา
จะจองทันไหมวันนี้น้องขึ้นแสดงคนจองน้องเยอะมากว่ะ
เออ เออ
เอาอีกแล้วบอสเห็นเด็กหน่อยแล้วอ่อนบ่ไหนเลยเนาะอืมคนนี้แฟนคลับอันมาคอมเมนต์บอสโนต
โอ้โฮ อืม จ้ะ
ยังไง
อื้อฮือ คือจะบอกว่าพอเช็กแล้ว ก็คือเสียงคอมเมนต์นะคะ บอกเลยว่า โอ้โฮ เห็นแววอะค่ะ
อือหือ
เห็นแววใน ในตัวเด็กคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เลยนะคะ
อืม
ถ้าใครได้เห็นคลิปเนี่ย ก็คงจะเห็นเหมือนกับเราเนาะว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ ในเรื่องของการแสดง น้องคนนี้มองแล้วเหมือนเป็นเด็กที่มีของ
อือหือ
แต่อันเนี้ยคือเราไม่รู้จริง ๆ ว่าในเรื่องของเสียง เออน้องเนี่ยจะสามารถร้องเพลงได้ไหม
อืม อ๋อ ครับแล้วก็เราไปตามหาแล้วนะเจอนะในคอมเมนต์บอกว่าน้องหนุ่ยเรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์
ค่ะ ค่ะ
นครราชสีมาครับบอสว่างั้นเห็นมีคนก็แปะอ่าแปะเขาเรียกว่าวาร์ปเปิดวาร์ปของน้องแล้วนะครับก็คือเฟซของน้องเนี่ยคือเฟซนี้เนี่ยหนุ่ยอัมพล
ค่ะอืม จ้ะ จ้ะ อา แล้วน้องก็อยู่วงโปงลาง
อ่า ชื่อหนุ่ยอัมพล
หลานหลวงพ่อคูณ
อ่าฮะ
โอ้หน้าตาน้องแบบ
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีมีแท็กมาด้วยนี่
อืม ๆ
อืมแต่ว่าน้องเหมือนใช้อ่า Facebook เป็นเหมือนเป็นจะเป็นส่วนตัวก็เราก็เลยดูผลงานของน้องไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
โอ้โฮแบบแต่เรามองแล้วนะ
ครับ เชื่อว่าตอนนี้น้องน่าจะเห็นแล้วแหละเพราะมีคนแท็กเข้าไปหาน้องเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ในในคอมเมนต์ของบอสโจนะ
ค่ะ ๆ
อ่าถ้าน้องสนใจนะครับก็เล็งเห็นถึงอ่าที่ผู้บริหารเขาเนี่ยจะให้โอกาสอยู่แล้วเนี่ยเขาประกาศตามหาขนาดนี้เนี่ย
อือๆๆ อืม
น้องน่าจะแท็กไปหาบอสโจแล้วแหละแต่อยู่ที่ว่าใครเร็วใครได้
อา
อ่า
อา
ระหว่างบอสโจที่โพสต์ตามหากับบอสโน้ตที่บอกว่าจองครับ
อา
กับเจสซี่ที่โพสต์ว่าจุดๆๆหน่อยข่อยไอ้อย่างสักอย่างนี่นะ
<chuckles> อา
แล้วก็กับเฮียหน่อยที่บอกว่าอยากเจอเหมือนกันครับเสี่ยวเนี่ย
อื
อืม
ม
อ่ะเอาอย่างนี้ว่าผู้บริหารผู้บริหารอีสานนครศิลป์
ก็นะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือบอสโน้ตกับบอสอาเฮียหน่อย
เนี่ย ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือเฮียหน่อยกับบอสโจ
อ่าค่ะ
ผู้บริหารสาเกตนครศิลป์ก็อย่างเจสี่สี่วงแล้วนะ
ค่ะ
สี่วงแล้วนะ
อ่า
ที่แสดงตัวขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ เออ
นะฮะ
ก็โหบอกเลยนะว่าแบบถ้าน้องคนนี้นะคะมาในสายวงการหมอลำเราก็เชื่อว่าเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไปได้ไกล สามารถไปได้ไกลและคงมีแน่นอนค่ะถูกใจ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับมากๆนะคะ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ โดยเฉพาะ
อือฮึ
เอฟ ซี ฝั่ง แอล จี บี ที คิว คงจะชอบเยอะเลยเนาะ
อืม
เพราะน้องหน้าตาจิ้มลิ้มอืม
พ่อพ่อแม่แม่ก็ชอบเนาะ
อืมอืม
อืม
หน้าตาน้องจิ้มลิ้ม นอกจากอย่างที่ว่าแหละก็คือ เราเห็นว่าน้องเป็นเด็กที่เรียนนาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็ก น่าจะเก่งในเรื่องของในเรื่องของการแสดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อื ม ครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของเสียงร้องเนี่ยอันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ได้เคยได้ยินแต่เรื่องของการแสดงเรื่องของการเต้นเรื่องของอ่าศิลปะการร่ายรำหรือว่าศิลปะการแบบยังไงอะในการที่
ค่ะ ค่ะ
movement น่ะเข้าใจไหม
อืมอืมค่ะ
อ่า movement หรือว่าท่าเต้นหรือในการแสดงอย่างเงี้ยน้องต้องแบบมีเอกลักษณ์ด้านนี้อยู่แล้วอ่ะเราว่าเนาะ
อ่า บาวโจ
พูดถึงนะพูดถึงแสดงว่าในเรื่องเสียงเราไม่รู้แต่แต่เป็นแดนเซอร์อ่ะหลังๆแดนเซอร์ก็ดังกันหลายคนนะ
้ กำลังจะพ
อย่างน้องเต้าหยองอย่างเงี้ยก็โด่งดังมาจากแดนเซอร์นะ
ูด พอพูดพอถึงน้องคนนี้นึกถึงน้องเต้าหยองเลยค่ะทุกคนค่ะ
เออ
เออ
คืออย่างน้องเต้าหยองเนี่ยไม่ไม่ต้องร้องเพลงเก่ง
จ้ะ
โด่งดังมาจากการเป็นแดนเซอร์ก็มีแฟนคลับรักแล้วก็ได้เข้าชิงรางวัลแบบที่เป็นเกี่ยวกับอ่าหมอลำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
เพราะว่าน้องมีเสน่ห์ของน้องเนาะ
แล้วก็ได้รับรางวัล อืมจริงไม่แน่นะน้องคนนี้ก็อาจจะขึ้นมาดังในแบบว่าสายแบบว่าสายเต้นสายแดนก็ได้นะ
จริง ก็อาจจะเป็นแบบอย่างที่เราไม่รู้นะว่าเรื่องของร้องอ่ะร้องดีไหม
อืม
แต่อย่างที่ว่าเนาะก็คือ
อืม
เราก็มีตัวอย่างแล้วนะคะ แบบอย่างน้องเต้าหยองเนาะว่า คือบางทีอะน้องไม่ได้มาตั้งแต่สายร้องเป็นสายแบบแดนซ์แต่ว่าด้วย
อืม
movement ของน้องบุคลิกหน้าตาของน้องเสน่ห์ของน้ององค์รวมของน้องเนี่ยทำให้น้องเองเนี่ยก็มี
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุน แล้วก็ทำให้น้องเองอย่างที่ว่าเลยโด่งดังมีชื่อเสียง ได้เล่นภาพยนตร์ได้โอ้โหถ่าย
ครับ
เอ็ม วี คือแล้วตอนเนี้ยบาวโจน้องเองก็มีพัฒนาการในเรื่องของการร้องล่าสุดล่าสุด
อืม ครับ
น้องร้องได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืมจริงนี่แหละพูดถึงว่าต่อให้ไม่ได้มีพรสวรรค์มาแต่เกิด
อืมอืม
ถ้ามีพรแสวงตั้งใจฝึกฝนตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจทำเนาะมันก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
อืม
อืม อ่ะ เราก็เชื่อว่าถ้าน้องหนุ่ยตัดสินใจเข้ามาอยู่ในวงการนี้ แค่น้องหนุ่ยเลือกเลยจ้ะ ว่าน้องหนุ่ยอยากได้ผู้บริหารคนไหนแค่นั้นเอง
เนียน อยากไปวงไหน
เอ
ถ้าอยากเป็นถ้าอยากดังในโซเชียลอยากมีตัวตนกับโซเชียลก็ต้องนี่เลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอน
อ อืม ค่ะ
อืมถ้าอยากบอกว่าอยู่ในแบบว่าวงทำนองขอนแก่นร่ายรำศิลปะวัฒนธรรมแบบยังยิ่งใหญ่อลังการ
อืม อืม ค่ะ
ก็ต้องไปนู่นเลยอีสานนครศรี
ค่ะ อื
อ่าหรือหมอลำน้องใหม่ทางสาเกตก็อันนี้ก็น่าสนเหมือนกัน
มอืม ค่ะอืม
อ่า แต่เป็นเราเราก็เลือกไม่ถูกเนาะแต่อยู่ในใจก็มีอยู่บ้างแหละ
อ่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็อยู่ที่ผู้บริหารแหละเนาะ
นี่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 
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาคัดหน้าตากันหรือเปล่าของทางสาวน้อยเนี่ย
เออ
ล่าสุดเขาเปิดตัวพระเอก
ค่ะ เออ
จำได้อยู่ใช่ไหมพระเอก ในฤดูกาลนี้นะครับที่เปิดตัวมาหมาดๆเลยพระเอกหลักของวงนะครับที่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนพระเอกอ่า
ค่ะ วัดศิวดล
พระเอกวัดศิวดลที่พระเอกวัดศิวดลเนี่ยได้ไปอยู่ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ไปเป็นหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน
จ้ะ ค่ะ
อ่าศิลปินหนุ่มผู้นำทีมงานเหรอหรือว่าหัวหน้าผู้นำทีมงานประมาณนี้แหละเนาะ
อืม
ก็ได้ไปเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วทีนี้ตำแหน่งพระเอกหลักของสาวน้อยลำอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือว่างลงแล้วก็มีโพสต์ปริศนาเยอะแยะมากมายว่าใครจะขึ้นมาเป็นพระเอกของสาวน้อยแล้วพอประกาศมาคือเป็นใครนะ
อืม น้องออฟสุรพล
อืมเอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่
ดีกรี น้องออฟสุรพล
ทำไมต้องเป็นเสียงสอง
<laughs>
ทำไมเป็นเสียงสองถาม้เด
โอ ยเสียงนี้มันต้องแบบน้องออฟสุรพล
เออ
จริงๆ
ดูนุ่มนวลด้วยเหมือนเรียกฉันเนาะ
<laughs>
เอิญซื้อหมูมาเป็นเอิญเสียงนี่เด้
เอ อซื้อหมูอีกเสียงหนึ่งกันวะ
เอิญว่าสันคือจังอันเอิญคือจังเอามีดเอาไม้ตีฉันน้ำนี่นะคือเอาไม้เสียบฟาดฉันน้ำนี่ล่ะ
น้องออฟสุรพลแล้วก็เป็นแชมป์ดีกรีนะคะ
ยังเสียบ อืม
หมอลำไอดอลซีซั่นหนึ่ง
คนแรกของประเทศไทย
อืม
อ่าก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าครั้งแรกของพระเอกออฟสุรพลเลยที่จะขึ้นมาเป็นพระเอกของของหมอลำเนี่ยพระเอกหมอลำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่าพระเอกอ่าพระเอกออฟเนี่ยเสียงดีแล้วก็เป็นคนที่มีการไล่รำที่สวยมากเขาเรียกว่าลีลาเนาะ
ค่ะ ถูก ค่ะ
เพราะเราเห็นว่าสาวไอ้เนาะวันนั้นที่ไปฟ้อนที่วันที่เราไปในงานอ่าเปิดกล้องคลายอ้อที่วัดบางปิ้ง
บ บวงสรวงภาพยนตร์ ใช่ใช่
เปิดกล้องเปิดกล้องวันนั้นน่ะ
อ่าอ่าค่ะ
ที่วัดบางปิ้งเราเห็นพระเอกออฟสุรพลเนี่ยได้ขึ้นร้องเพลงแล้วก็รำบนเวทีแล้วก็มีการฟ้อนคือสวยมากเหมือนแบบว่าเรานึกถึงแล้วเราเห็นก็คือเขาเอาท่ามาจากอาจารย์สมจิต สมจิตบ่อทอง
ค่ะ
อ่า เป็นท่ารำของอาจารย์สมจิตบ่อทองที่รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วสวยมาก แล้วยิ่งพระเอกออฟสุรพลที่ทั้งหล่อทั้งสูงทั้งแบบเสียงดีนู่นนี่นั่น พอรำแล้วโอ้โหเป็นคนที่แทบไม่มีที่ติเลย
อืม
แทบไม่มีที่ติเลย เนี่ยคือสมศักดิ์ศรีจริงๆนะฮะพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ การที่เขาเลือกออฟสุรพลมานี่คือโอ้โห
อืม
คาดไม่ถึงจริงๆครับ
เขาคัดหน้าตาไง นางเอกออมแอมก็สวยแบบหยดย้อย
อืม โอ
ยิ่งแบ้บไปเล่นภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะ
จริง
รู้สึกว่าแววความสวยของนางเอกออมแอมเนี่ย มันยิ่งมีความออร่ามากขึ้นกว่าเดิมอีกนะบ่าวโจ
อือฮึ เขาเขาเรียกว่าออร่าซุปตาไง
อ่า
ออร่าดาราไง
อืม อืมอืม
เพราะตอนนี้เธอเป็นซุปตาระดับแบบว่าดาราที่แจ้งเกิด
ค่ะ
อ่าเป็นดาราแจ้งเกิดจากหนังเรื่องนี้เป็นบทที่ทุกคนให้การยอมรับเป็นบทที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ค่ะ
ในหนังเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าก็แสดงว่าเธอเนี่ยตีบทแตกแล้วก็เข้าถึงเข้าถึงตัวละครตัวนี้แล้วถ่ายทอดให้เราถ่ายทอดออกมาให้พวกเราแล้วก็แฟนคลับ
ใช่
เอฟ ซี แล้วก็คนทั้งประเทศเนี่ยได้รับชมโดยที่แบบอินไปกับการแสดงของเธอ
อืม
ว่าเธอเป็นอีอ่าอีแบวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออไม่แน่นะไม่ไม่แน่นะเรื่องหนังหนังเรื่องอื่นหรือว่าผู้กำกับเรื่องอื่นเนี่ยหรือว่าผู้อะไรเขาเรียกอะไรนะผู้จัดเนี่ย
เอ๊ะ อืม
เล็งไว้แล้วนะ
อืม
เล็งอ่อมแอมไว้แล้วนะที่จะไปเป็นนางเอก
อืม
หนังเรื่องอื่นหรือละครแน่นอนเชื่อเถอะ
อ่า
อืม
ก็ไม่แน่นะ
อ่า โอเค
จ้ะ
ครับผม
อ่ะ
นี่แหละพี่น้องครับอ่ะก็เป็นอันว่าวันนี้บอสโจประกาศตามหาหนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยปริศนาคนหนึ่งที่กำลังไล่ลำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าลำอะไรนะกับแก้บเหรอ
อืม อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นลำแบบ
ที่เขาจะคู่กับจะมีนางส่วนใหญ่เขาจะคือจะเราจะเห็นว่าทางผู้หญิงก็จะมีนางไห
อืม
ส่วนฝั่งผู้ชายก็จะมีอะไรนี้แหละที่เขาจะถือไม้อยู่อ่ะ
อืมอืม
สองอันอ่ะอืม
อืม
ก็น้องก็เป็นคนที่เต้นเก่งบุคลิกแล้วก็แบบว่ายังไงอ่ะสัดส่วนหรือองค์ประกอบใช่ไหมสาวไอ
อืม
เอ๊ะเขาเขาใช้ใช้ภาษานี้เขาว่ายังไงวะ
หมายถึงยังไง
คือหมายถึงว่าดูองค์รวมน่ะแหมองค์ประกอบแล้วคนนี้คือคือแบบดูน่าสนใจน่ะแหมสาวไอ
อืม
เขาเอ่นว่าอย่างวะเออเอาเอาเป็นว่ารอละกันเอา
อ่ะ อ่ะ เออ เอาง่ายๆคือ
รอ ต้องดี
อ่า อืม คนขาอย่าลืมนะคะ ไปสนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อกันเยอะๆเนาะ ให้ถึงร้อยล้านเร็วๆ เพื่อจะได้มีภาคสองมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ